สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ IKBAB IKBAB นะครับผมในวันนี้นะฮะเราก็จะมาแจกเกม ในแพลตฟอร์มของ PPSSPP นะครับผมตัวนี้จะเป็น PES นะฮะ eFootball ตัวล่าสุดนะฮะอัปเดตตลาดนักเตะล่าสุดเลยนะครับผมหลังจากที่ วันก่อนนะฮะเราได้ แจกเกมฟุตบอล FTS ไปนะฮะ ยังไงเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเบนเดสึนะฮะ ก็นี่นะครับ ธีมก็จะเป็น เนี่ยยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะ เราเข้ามาดูในส่วนของ Edit นักเตะกันเลยเดี๋ยวนะฮะ มาดู การอัปเดต นักเตะล่าสุดดีกว่าฮะ ตลาดนักเตะล่าสุดนะครับผม ก็จะมีแอสตันวิลล่าเนาะ แอสตันวิลล่าก็จะได้ ฟิลิปเป้คูตินโญ่มานะฮะ จากบาซ่านะครับผม นี่หมดนี้ก็ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนิวคาสเซิลนะฮะ นิวคาสเซิลก็จะมีคิรันทิปเปียนะครับผม มาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับผม นี่ มีการอัปเดตให้แล้วนะฮะ มาดูในส่วน ของบุลเลตเอ้ย ลาลิก้ากันบ้างนะฮะ โทษทีนะครับผม ลาลิก้าก็จะมีบาซ่าเนาะ บาซ่าก็จะได้ เฟอร์รันตอเรสมานะฮะ ตลาดรอบนี้ก็จะมีนี่คนนี้คนหนึ่งแดเนียลเวนนะครับผม แล้วก็จะมี เซลตานะฮะ เซลตาก็จะได้ เนี่ยอัลเบลินนะฮะ อัลเบลินนี่มาจากลีกเม็กซิโกนะฮะ ผมจำชื่อทีมไม่ได้นะครับผม เขาก็ได้ย้ายมาที่เซลตาแล้วนะครับ แล้วจะมี เลอัลโซเซียดาดนะครับผม โซเซียดาดก็จะได้ลาฟินยานะฮะ นี่ฮะ ลาฟินยาย้ายมาจาก ปารีสนะครับผม เป็นการยืมตัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีลีก นี่นะฮะเซเรียอานะครับผม เซเรียอาก็จะมี นี่นะฮะ เมดแลนด์นะฮะ ย้ายมาจากอะไรนะสังกัดแมนยูนะฮะคนเนี้ย อีกคนหนึ่งก็ นาโปลีนะฮะ นี่ฮะ ตูเซมเบ้นะครับผมย้ายมาจากแอสตันวิลล่านะครับผม ก็มาอยู่นาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูในส่วนของรองเท้ากันบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเราก็มาดูทัวร์นาเมนต์บอลถ้วยกันบ้างนะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นถ้วยเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาตินะครับผม แล้วก็ลีกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับผม อย่างที่รู้ๆกันนะฮะสำหรับ eFootball หรือ PES นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะฮะ แล้วส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นยูโรป้านะ แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็น ถ้วยของ ฟุตบอลอเมริกาใต้นะฮะ อ่านว่าลิเบอร์ทาดอร์นะครับผม มันจะเป็นเกี่ยวกับ โซนฟุตบอลอเมริกาใต้นะฮะ เป็นถ้วยก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ยังคงเหมือนเดิมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะฮะ นี่ฮะ ดูลูกฟุตบอลกันบ้างนะครับผม มีทั้งหมด 20 นะครับ สุ่ม 1 นะฮะ ก็มีบอลทั้งหมด 19 ลูกนะฮะ นี่
Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off.
อัปเดตใหม่ก็น่าจะเป็นอันนี้เนอะนะครับผม แล้วก็เรื่องของสนามนะฮะ ก็จะมีท็อตแนมสเตเดียมนะครับผม สนามของท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะ อาริอัสอารีนานะครับผม เป็นของอะไรนะ บาเยิร์นเนาะ แอนฟิลด์นะฮะ ลิเวอร์พูล โอลด์แทฟฟอร์ด แมนยู อันนี้ ของโรม่านะฮะ แล้วก็ซานซิโร่นะฮะ ของเอซีมิลานนะฮะ ซานติอาโกเบร์นาบิวของ มาดริดนะฮะ แล้วก็แอดูน่าพาร์คนี่ของดอร์ทมุนด์นะฮะ สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เชลซีนะครับผม เวมบลีย์นะฮะ สนามฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะฮะ ในประเทศอังกฤษ ปรินเซสอันนี้น่าจะเป็นของปารีสนะครับ ทั้งหมดมี 17 สนามนะครับผม เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะฮะ เราไปดูกราฟิกในตัวเกมกันดีกว่าครับ ไปกันเลยฮะ ก็มาดูกราฟิกในตัวเกมกันนะฮะ ขอเล่นเป็น Tottenham Hotspur แล้วกันนะ คร่าวๆนะครับผม เจอมาดริดนะฮะ อันนี้คือระดับบอทนะครับผม ผมจะตั้งเป็นระดับ 3 นะฮะ Professional นะครับผม 5 นาทีนะฮะ เวลานะฮะ กลางวันนะครับผม ฤดูก็เป็นฤดูหนาวนะฮะ Winter สนามก็เป็น Tottenham Hotspur นะฮะ Tottenham Stadium จัดแผนก่อนนะฮะ เรกูลอนต้องยืน นี่ ยืนซ้ายนะฮะ เอเมอร์สันยืนขวานะครับ และเซนเตอร์แบ็ก2คนนะฮะ เดวิสัน ซานเชส โรเมโร ผู้รักษาประตูยอริสนะครับผม เปลี่ยนแผนนิดนึง โอเค ผมจะเอาแฮร์รี่วิงส์ออกนะครับ เลือกฮอยเบียดเข้ามานะครับผม แล้วก็โอลิเวอร์สกิปจะมาแทนเอ็นนอเบเล่นะฮะ กลางลูกก็เป็นเดเรอัลลี่นะฮะ ส่วน ปีกขวาเนี่ย ขอเลือกเป็นลูคัสมูล่านะฮะ ครบแล้ว ลูคัสมูล่าปีกขวานะฮะ ซอนฮึงมินปีกซ้ายและหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะฮะ เข้าเกมกันเลยครับผม ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับเรอัลมาดริดนะฮะ
Just like you were young.
ตัวนี้ผมก็ได้ใส่กล้อง PS5 เข้าไปแล้วนะครับผม ขอข้ามขั้นตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะ มาสเปอร์เป็นผู้ได้เคลียร์เริ่มบอลก่อนนะฮะ เดเล่อัลลี่นะฮะล้ำหน้าไหม ลูคัสมูลาโอ้โห เหินเลยนะฮะ เหินเลย <laughs> เต็มแม็กเลยนะแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนยังไงฮะ แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนล็อกหลบ แฮร์รี่เคนติดนะฮะ สอนหนึ่งมินสอนหนึ่งมินหลอกฮะสวยครับ แฮร์รี่เคนเข้าชาร์จโอ้ ความขยันของแฮร์รี่เคนนะฮะ สวยงามเลยอะบุกแล้วฮะ ผ่านมาได้ไงวะ โดนตีเสมอแล้วฮะ โอ้โหทวงคืนแล้วครับผม ก่อนหมดเวลาครับ ก็จบหมดครึ่งแรกไปนะฮะ เสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะฮะ มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อนะครับผม มา โอ้โหแฮร์รี่เคนนะฮะ ล้นไปหน่อย ทดเวลา1 นาทีนะฮะ เฮ้ยหมดเวลาก่อนนะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไป ต่อเวลาฮะ ต่อเวลาพิเศษ เริ่มเกมกันเลยนะฮะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับผมเคลียร์บอลก่อน อ้าวยังไงเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เชือดนิ่มๆเข้าไปแล้ว โอ้โหคาริมเบนเซม่านะฮะ โอ้โหยิงง่ายๆเลยฮะ เซ็งเป็ดเลยนะฮะ ซอนฮึงมินไปอีกซอนฮึงมินโอ้โห ชิบหายแล้วนะฮะ หมดเวลาครึ่งแรกของช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะ มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อฮะ ติดเสมอแล้วฮะตอนนี้เกมพลิกแล้วฮะ ลูคัสมูล่าลูคัสมูล่าโอ้โหเซฟไว้ได้
There's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off.
เหนียวอะไรเบอร์นี้นะฮะ
Natural light is so damn
ลูคัสลูกเก่ง โอ้โห โอ้โห ได้เตะมุมนะฮะ ผมยังไม่เปิดหรอก ให้ลูคัสมูล่านี่แหละ กด ผมกดยาวนะฮะ โอ้ใส่กิ๊บหายเลยนะฮะ โอ้โหลูคัสมูล่า เอาอีกแล้ว กดยาวอีกแล้วนะฮะ หมดเวลาแล้วกู ไม่ทันแล้วฮะ โอ้โหคาริมเบนเซม่า เฮ้ยโอ้โหพี่สดคืนหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โหก็ทอตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ แพ้เรอัลมาดริดไปนะครับ 2-1 นะฮะ น่าเสียดายนะครับผมขึ้นนำก่อนซะด้วยนะฮะ ยิงนกไปสักหลายตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะกราฟิกภายในตัวเกมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพจากมุมกล้อง PS5 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปดู การดาวน์โหลดไฟล์และติดตั้งตัวเกมกันดีกว่านะฮะไปกันเลยครับ ก็มาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดและการติดตั้งไฟล์เกมนะครับผมตัวไฟล์เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด4ไฟล์นะฮะ ได้แก่ ISO นะครับผม Save Data Texture นะฮะแล้วก็ eBoot นะฮะไฟล์มุมกล้อง PS5 ให้เราโหลดทั้งหมดเลยทั้ง4ไฟล์นะฮะในเว็บ Mediafire นะครับผม โหลดง่ายโหลดเร็วนะครับ หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าที่แอปพลิเคชัน Z Archiver นะฮะแอปพลิเคชันสำหรับแตกไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลย ตอนแรกกดเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ก่อนนะ ตัวไฟล์เนี่ยมันจะไปอยู่ที่แฟ้มดาวน์โหลดนะฮะให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลด เราก็จะพบกับไฟล์ทั้ง4ไฟล์นะครับผม ก็ขั้นตอนแรกให้เราทำการแตกไฟล์ตัวนี้ก่อนนะฮะกด1ทีกด extract here ครับ ก็รอสักครู่นะฮะ เราต้องแตกซ้ำ2รอบนะครับผม เราก็จะได้แฟ้มนี้มานะ ISO นะครับผม ให้เรากด แล้วก็เลือก Extract Here อีกหนึ่งรอบฮะ สำหรับใครนะฮะที่ อยากเก็บไฟล์มุมกล้องเก่าไว้นะครับผม นี่นะฮะ ลบตัวนี้ออกไปนะฮะ ไม่จำเป็นแล้วนะ แล้วมันก็จะได้เนี่ย ไฟล์นี้นะฮะ กับไฟล์นี้ เพิ่มมานะครับผม ก็สำหรับใครนะที่อยากเก็บไฟล์มุมกล้องเก่าไว้นะครับผม ให้สร้างแฟ้มฮะ แล้วจะพิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ พิมพ์ชื่อไฟล์ไปได้อะ ชื่อแฟ้มว่าไฟล์มุมกล้องเก่า หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เข้าไปที่ PSP Game ฮะ แล้วก็เลือกแฟ้มที่2นะครับผม เห็นนี่ไหมฮะ eboot.old นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟล์มุมกล้องเก่านะครับผม ให้เรากดค้างครับ จะเลือกคัดหรือ Copy ก็ได้ ในกรณีนี้ผมจะกด Copy แล้วกันเนาะ กดออกไปครับ กดวางครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์มุมกล้องเก่านะ และในกรณีนี้ผมจะใส่ไฟล์มุมกล้องใหม่ มุมกล้อง PS5 เข้าไปเลย ตัวนี้นะครับผม ให้เรากดค้างครับ ผมจะเลือกเป็น Copy นะ เพราะผมจะเก็บไฟล์มุมกล้องไว้ด้วย เลือก Copy ฮะ กดเข้าไปที่ PSP Game เลือกแฟ้มที่2 กดวางฮะ ติ๊กถูกฮะ Apply กด Replace เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะ อธิบายว่าทำไมถึงจะต้องเก็บ ไฟล์มุมกล้องแต่ละมุมไว้ นะฮะ เดี๋ยวมาบอกอีกที กดออกไปก่อนฮะ ตอนนี้เรามาทำขั้นตอนการติดตั้งกันก่อน แล้วเราก็เลือกนี่นะฮะ มุมขวามือ กด Multi Select ฮะ อันแรก เลือกแฟ้มที่ 1 กับแฟ้มสุดท้ายฮะ เลือกติ๊กถูกครับ กดที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ เลือกคัดครับ เราจะเอาแฟ้มไปใส่ในแฟ้ม PSP นะฮะ กดออกไปครับ หาแฟ้มที่มีชื่อว่า PSP นะครับผม การที่เราจะมีแฟ้มนี้ได้เราก็ต้อง ดาวน์โหลด Emulator PPSSPP มาก่อนนะครับผม เป็น Emulator ที่สำคัญสำหรับเล่นเกมนะฮะ เข้ามาแล้วเราก็เลือกที่เกมฮะ กดวางเลย PPSSPP นี่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน Play Store แล้วก็ลิงก์ที่ผมวางไว้นะฮะ ลิงก์ที่ผมวางไว้มันก็จะเป็นPPSSPP Go นะครับผม เรากดออกมาฮะ ไปที่แฟ้มดาวน์โหลดเหมือนเดิม เลือก Save Data ฮะ กด1ที คราวนี้ไม่ยุ่งยากแล้วนะครับผม เลือก Extract อันที่ 4 ฮะ เพื่อนำไฟล์ไปวางไว้เลยนะครับผม กดออกไปฮะ ไปที่แฟ้ม PSP เลือก Save Data กดวางครับ เสร็จแล้วไฟล์ Save Data มันจะไวนะฮะ กลับไปที่แฟ้มดาวน์โหลดเหมือนเดิมฮะ เลือกที่ Texture นะฮะ สำหรับ Texture เนี่ยมันจะมี Password ด้วยนะครับผม Password มันอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่ชื่อนี่แหละครับ ให้เรากดค้างฮะ กด Rename แล้วก็เนี่ยฮะ รหัสมันจะชื่อว่า eFootball 2022 Bendezu นี่นะฮะ กดค้างครับ นี่มันเลยมาหน่อย ให้มันสิ้นสุดที่ตัว U นะฮะ กด Copy กด Cancel ไปเลย แล้วก็กดค้างฮะ เอ้ย กดติ๊กหนึ่งที เลือก Extract ตรงนี้นะครับผม กดออกไปฮะ ไปที่แฟ้ม PSP นะครับผม เลือก Texture กดวาง มันจะถามหารหัสที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะฮะ ให้เรากดค้างไปเลย แล้วก็กดวางไปเลยฮะ โอเค ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับ Texture นะฮะ เสร็จเรียบร้อยฮะ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผม สามารถเข้าเกมได้เลย นี่นะฮะ PPSSPP Go นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะ ใต้คอมเมนต์เลยฮะ คอมเมนต์ปักหมุด นี่ฮะ ตัวเกมมันจะเป็นหน้าเมสซี่นะครับผม นี่ เราเข้าไปเลย เรื่องมุมกล้องเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปแยกอีกทีนะครับว่าทำไมเราต้องเก็บไว้เพราะอะไรนะฮะ มุมกล้องเดิมกับมุมกล้อง PS5 นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม ลิงก์ก็จะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4:50 จะ 5:00 แล้วนะครับผม ยังไงก็คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ